คำว่าฉลาดไม่ได้มีแต่คำว่า clever เท่านั้นนะคะ แต่จะมีคำไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะ ที่ช่อง English Variety by Kru Byte ค่ะ ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะจ๊ะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า smart smart นะคะ แปลว่าฉลาดหรือเก่ง ตัวอย่างเช่น Gina is a very smart kid. Gina is a very smart kid นะคะ แปลว่า Gina เป็นเด็กฉลาดมาก คำที่สองนะคะ อ่านว่า intelligent intelligent นะคะ แปลว่า ฉลาดหลักแหลม ตัวอย่างเช่น The dolphin is a very intelligent animal. The dolphin is a very intelligent animal นะคะ แปลว่า ปลาโลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดหลักแหลมมาก มาถึงคำที่ 3 นะคะ อ่านว่า intellectual intellectual นะคะ แปลว่า รอบรู้หรือมีความรู้นะคะ ตัวอย่างเช่น Besides being beautiful, Molly is kind and intellectual. Besides being beautiful, Molly is kind and intellectual นะคะ แปลว่า นอกจากสวยแล้ว มอลลี่ยังเป็นคนใจดี และรอบรู้อีกด้วย ต่อมานะคะ อ่านว่า cunning cunning แปลว่าฉลาดแกมโกง ร้ายๆ นะคะ ตัวอย่างเช่น It is said that the fox is more cunning than any other animal. It is said that the fox is more cunning than any other animal นะคะ แปลว่า พูดได้ว่าสุนัขจิ้งจอกมีความฉลาดแกมโกง มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ต่อมานะคะ อ่านว่า brilliant brilliant นะคะ แปลว่าฉลาดล้ำ ตัวอย่างเช่น No other student in the class is so brilliant as he is. No other student in the class is so brilliant as he is นะคะ แปลว่า ไม่มีนักเรียนคนใดในห้องเรียนที่ฉลาดล้ำเท่าเขาอีกแล้ว ต่อมานะคะ อ่านว่า bright bright นะคะ แปลว่าเฉียบแหลมหรือหัวไว ตัวอย่างเช่น Mason is bright kid and polite. Mason is bright kid and polite นะคะ แปลว่า เมสันเป็นเด็กที่หัวไวและสุภาพ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้านะคะ Kru Byte จะนำเรื่องอะไรมาฝากนั้นต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย